สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ศาล
ย่าเนียง
แม่เนียงกับแม่น้อมนะครับ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
เจ็ดเสมียนท่าราบ
ท่าราบเจ็ดเสมียนนะครับ อยู่ที่จังหวัดการอ่าราชบุรี
ราราชบุรี
นะครับ วันนี้มาขอโชคขอลาภให้กับท่านรอบที่ผ่านมาเราต้องบอกว่าเลขไม่เข้า เพราะว่าวันนั้นเราบอกไปแล้วนะอ่าศาลศาลใหม่ไม่เข้าเข้าศาลเก่า ในอองวันนั้นเราไปกันนะครับ เลขเข้าที่ศาลเก่า
ที่ ห้าแปดเก้า
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า
ห้าห้าเอ่อ
ห้าแปดเก้าหรือแปดเก้าห้า
แปดเก้าห้าใช่ วันนั้นเลขเข้าสองตัวที่นู่นเนาะมีหลาย ๆ คนคอมเมนต์มาอยู่ท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ไปที่ซื้อที่เจ็ดเสมียนมา ลองดูท่านผู้ชมรอบนี้จะเป็นอย่างไรจะเข้าหรือไม่เข้าท่านผู้ชม เพราะว่ารอบที่ผ่านมาผมอ่าติงไปหน่อยนึงว่าเราซื้อมาจากที่อื่นอาจจะไม่เข้าเนาะวัน
แล้วก็ ตัวหนังสือที่เขียนเป็นค้าขายร่ำรวย
ใช่
ไม่ใช่โชคดี ไม่ใช่ร่ำรวยปังเฮงปัง
ใช่ใช่ อันนี้เราไปซื้อเจ้าเดิมที่เรา
ที่หวยเข้า
ที่หวยเข้าเลย เพราะว่าวันนั้นเราไปซื้อมาสองรอบ เข้าทั้งสองรอบ นี่รอบนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมนะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดู อาจจะได้รับโชคก็เป็นได้สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปไหว้
วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรามาครบนะน้องอองมาน้องอองมา
อ่า ใช่ครับ
วันนี้มาครบทั้งสามช่องนะครับ
ครับผมวันนี้ผมคนส่องเลข
บ่าวเอสคนใหม่
มาดูอองครับ
ครับผมวันนี้จะมาขอโชคขออ่าขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ
ครับ
ว่าจะได้เลขอะไร ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดู
ในงวดแรกของปีใหม่เลยนะ
งวดแรกของปีนี้
วันที่สิบเจ็ดมกราคม
นะครับ สิบเจ็ด มกราคมนะครับเดี๋ยวเรา
ถ้างวดแรกปังๆนี่แม่เนียงแม่น้องหัวได้ไม่แห้งแน่ๆ
ใช่นะงวดนี้เป็นงวดแรกของ
อ่า ปีหกเจ็ด
ปี หกเจ็ด ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดู
ครับ คร
เนาะลองัตามท่านผู้ชมสามงวดอย่างที่เราเคยบอกไว้นะครับ
บ จะจะ
ลองดูแล้วกันอาจจะได้รับโชคกันนะครับ
ไปไหว้แม่กัน
ไปครับ
ครับ
ครับ ลองไม่ได้
แกะรอก็ได้
โอ้ย
ทุกคนวันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภกับแม่เนียงแม่น้อมนะนะครับ วันนี้ เออท่องนะโมสามจบได้ไหมแบบเนี้ย เนาะโอเคเนาะสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ วันนี้ผมคนส่องเลข คนใหม่ ครับวันนี้เรามาทั้งสามช่องก็มาขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะหวังว่าอ่าในรอบนี้แม่เนียงแม่น้อมเนาะจะให้โชคให้ลาภให้กับลูกหลาน เอฟ ซี ทางบ้านขอโชคขอลาภให้ลูกหลานเด้อแม่เด้อสาธุ
เราเอาทูบเลขหางพัดอย่างเดียวหรือที่จะจุดธูปมงคลที่นี่ด้วย
เอาเลขหางประทัดเดียว
อย่างเดียวเหรอ
ใช่
เรามีประทัดมาอยู่เนาะ เอาไปไว้ข้างในเลยก็ได้
โอ้โห ดอกไม้ยังสวยนะ ดอกไม้ยังสวย ขอแชร์ให้แล้วกันนะดอก ยา ดอกไม้ยายังสวย โอ้ยมีคนจุดประทัดใหญ่ด้วยเยอะกว่าเราเนี่ย แปดห้าสองเก้าสาม
ได้ได้เฉียงได้ ได้ได้ได้เก้าได้แปดเก้าด้วยได้เก้าแปด
เก้าแปดเนาะ
พี่โมว่าณศาลแห่งนี้เนาะพี่มงจะไม่จุดธูปมงคลเนาะจะเอาเลขที่หางพัดอย่างเดียว
ใช่จะเอาเลขหางประทัดเลยทีเดียวเลยจบ
หาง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 พัดก็มีสองชุดละชุดล่างกับชุดบนใช่ไหม
ใช่
โอเค
ก็เลขเขาจะมีอยู่ห้าตัวอยู่แล้วไงเยอะอยู่แล้วเนาะ
ห้าตัวอยู่แล้วอ่า เดี๋ยวจะหาว่า
อันนี้ขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี เนาะก็เดี๋ยวเออเดี๋ยวว่าจะเลขเยอะอีก
เดี๋ยวหาว่าเลขเยอะอีกใช่ไหมเออ
ใช่ใช่
ยาเหนียงยาน้องนะครับยาเหนียงยาน้องเจ็ดเสมียนท่าราบนางลำ
เราจะมาขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านนะทุกคนนะนะครับ มาดูเลขหางประทัดกันนะทุกคน วันนี้
สิไปแฝงสิ
ไม่ดีพี่สวัสดีครับ
ดีดี
ไม่อยากดัง
เอานะ
ไม่เอาดังพี่ดีครับดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่โจ๊กนะครับเป็นคนจุดให้แล้วกันเป็นคนนำโชคแล้วกันนะให้โจ๊กจุดให้เลย ไหนๆก็มาแล้ว
พี่เห็นพวกผมเหรอครับหรือ
ผมผ่านจะไปตัวเมือง
อ๋อ อ๋อ
เอามา เดี๋ยวให้พี่โจ๊กจุดให้เลยแป๊บหนึ่งคนนำโชคกันท่านผู้ชม
พี่โจคือพี่ที่สร้างดำริที่สร้างศาลเลย
เนาะไหนๆก็มาแล้ว ใช่ ที่ออกข่าวอ่ะที่ที่ออกข่าวอยู่
ใช่ใช่
เนาะเป็นผู้สร้างกันอยู่
ที่ครับรับไปเลยครับ บังเอิญบังเอิญมากวันนี้
ไม่น่า
บังเอิญมาก
ไม่น่าแวะ
<laughs>
อ่ะดู
เอาเลยพี่
พอรถเขาอ่ะก็เข้านะสองคันเลยนะ
ใช่ใช่
อีกคันอีกคันนั้นก็เข้าคันนี้ก็เข้า
เอาเลยไหม
อ่ะเดี๋ยวดู
เอาเลยครับเลยครับอ่าครับ
เอาไหนๆก็มาแล้วเนาะ
พี่โจ๊กก็บังเอิญมาอีกแล้วอ่า
บังเอิญบังเอิญเจอกันอีก
บังเอิญเจอกันอีกแล้วใช่
เนาะ ปังปังเลย
เอาละครับ
ไปไหนแล้วไม่รู้
โอ้เออ
ไปดูเป็นเลขอะไร นั่นนั่นกระป๋องมันอยู่นั่นเอสนี่ อยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ นั่นแหละ อ้าวนั่นแหละเชือกมัน
ไม่มี
อ้าวไปไหนแล้ว มีปะ
ไม่ใช่
นั่นไงนี่เรื่องถัง
อ๋ออยู่นี่
โทษถังกำลังปี๊บ
อ่ะดูที่เป็นเลขอะไรทุกคน
ใช่
ฮะ
สี่สองแปดเก้าศูนย์
มาแล้ว
มั่งมีมั่งคั่ง
เอาละ
แขวนไว้เนี่ยแหละใช่ที่ต้องการ
นี่แหละสิ่งที่ต้องการ
ที่ต้องการ สี่สองแปดกับเก้าศูนย์
สี่สองแปดกับเก้าศูนย์ วันนั้นผมมาใช่ไหมไอ้เลขเนี้ยมันอยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างบนสองตัวมันอยู่ข้างบนอันนี้สามตัวอยู่ข้างล่างผมก็พูดแล้วว่ามันมันจะไม่เข้า สุดท้ายมันก็ไม่เข้าจริง
สี่สองแปดกับเก้าศูนย์นะครับ
ๆรอบนี้นะทุกคนคน นะครับมาแน่เนาะ
มั่งคั่งครับ
รอบนี้ ร่ำรวยร่ำรวย เอาพี่โจ๊กไปออกช่องหน่อยก่อนนะ
มั่งมีมั่งคั่งนะครับ <laughs>
บังเอิญ
สาธุสาธุ
บังเอิญบังเอิญเจอ
บังเอิญเจอจริงๆท่านผู้ชมนะพี่โจ๊กก็วนมาเจอกันพอดีนะครับ
บังเอิญเจอเธอ
โอเคแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา
สี่สองแปด
ได้เลขนี้นะครับไปฝากผู้ชมทุกท่านเนาะ
สี่สองแปดกับเก้าศูนย์นะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปศาลเก่าท่านผู้ชม
แล้วศาลเก่าเข้าครับเก้าแปด
ใช่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมเดินไปศาลเก่ากัน
อืม
แต่งวดงวดแล้ว ที่ว่าผมก็ไม่ได้แทงนะแต่เมื่อคืนเนี้ยแทงหวยลาว
อ๋อ อืม
แฟนก็เลยถามว่า น้องมันจะแทงอะไรดีผมก็ว่า
แทงอะไรดี อ๋อ
ไม่มีเลข
เออ
แล้วก็เออเราก็ว่าเออเฮ้ยทะเบียนรถละกัน
อ๋อ
เออ
ถามว่า แทงเท่าไหร่ผม
เข้าเลย
แต่ผมเอ่ยผมเอ่ยในในวงกลุ่มนั่งกินกับพี่น้องนะ
อ่า
อ่า
ผมแม่งซื้อตัวละพันไปเลย
เออ
อ่า
แฟนซื้อตัวยี่สิบบาท
<laughs> ยังดียังดีพี่
ได้มาพันกว่าบาท
ยังดียังดีได้อยู่
เออยังดี ยังดี
ผมเป็นคนไม่เล่นหวยไง
ครับครับ
แต่ผมเอ่ยไปว่าเออให้ให้ซื้อลองให้ลองดูสักงวดนึง
อ๋อ พี่โจ๊กไม่เล่นหวยนะเดี๋ยวพี่โจ๊กให้หวยนะ
อ๋อ ใช่ ใช่
เมื่อกี้เนี่ยเลขนั้นให้หวยแล้ว เดี๋ยวเราดูก็เดี๋ยวไปลาวก่อนเลย ลาวก่อนเลยเนาะ ท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวมาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับศาลแม่แม่เนียงแม่น้องมาเดี๋ยวเราจะไปศาลเก่าด้วยนะครับ ไปดูที่ศาลเก่ากันด้วยเนาะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังศาลเก่าเนาะข้ามถนนเนาะ
เดินเอาเหรอ
เดินเอาสิ มีไม้ขวาดไหมพี่
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช้า
ลุงมาเหรอฮะ
เช้าทำเอง
อืม
ขออภัย
ไป โอเคเก่าตรงนู้นท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อนะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเลขเข้านะครับเพราะว่าวันนั้นเดินไปกับอองนะครับก็เห็นเลขแปดเก้าห้าเนาะก็เลขเข้าสองตัว โอเคเดี๋ยวรอบนี้จะพาทุกคนเดินไปชมกัน เนาะตามที่ตามที่รู้มาเดี๋ยวผมโจ๊กเล่าเคยเล่าให้ฟังว่ามีสามคนอยู่ตรงนั้นแต่ก่อนตอนนี้เชิญมานี่หมดแล้ว ใช่ไหมพี่เชิญมาหมดแล้วเนาะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังอยู่ตรงไหน เนาะเดี๋ยวลองไปสัมผัสกันดูท่านผู้ชมนะครับโอ้ลืมเอาเครื่องไปถามไม่ได้ริมทาง
ไปอันตราย
ไปโอเคพี่ขอบคุณ
ไปแล้วครับครับ
โอเคครับสวัสดี
ครับ
ครับเลย
ครับ
ครับ
ครับเลยครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไป ระวังรถหรือ เดินเกาะกลางก็
เพราะจอดรถตรงนี้น่าจะปลอดภัยสุด
เห็นรถใหญ่มา
ตรงนี้ก็สะอาดอยู่นะ
ใช่ใช่บริเวณนี้ก็จะเป็นสะอาดสะอาดเหมือนกันท่านผู้ชม
สะอาดเออ นี่คือศาลดั้งเดิมของแม่เนียงกับย่าน้องเนาะ ก็ยังมีคนมาไหว้อยู่ประปรายนะครับผม
ที่ที่โจ๊กบอกว่าอาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางเก่าแก่อยู่ตรงนี้นะยังยังจะมีอยู่นะทุกคน
ใช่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 
นะฮะนี่มาขอโชคขอลาภนะ สาธุสาธุ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หายังไง
จุดธูปมาธูปมั้ย
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะเนี่ย
อ้าว
<coughs> คุณจะเห็นในศาลใช่ไหมล่ะ
เห็นเนี่ยหลังคาศาล
อ้าวก็หาหลังคาศาลเหมือนเดิม
รอบที่แล้วอ่ะพี่มองเห็นฝั่งนู้นแต่ผมไม่ได้ตัดลงให้พี่มองเห็น
ไม่เอาอะไรธูปมันด้วย
ไม่เอาอะไรมาเลย
ผมมีเลขธูปมงคลมา
แต่ไม่มีไฟแช็ก
นี่ไงไฟ
อ๋อมีอ่ะ
มีไฟแช็กอยู่
สาธุสาธุ
เออลองจุดไหม
จุดจุด
อืมเรา
อ่ะเดี๋ยวไหว้ก่อนแล้วกันเนาะ
บูชาก่อนเนาะ
สาธุ อ่าวันนี้ลูกหลานคนส่องเลขบ่าวเอสคนใหม่แล้วก็มาดูอองนะ มาขอโชคขอลาภกับปู่ย่าตายายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณบริเวณแห่งนี้ลูกหลานขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านวันนี้ลูกหลานอาจจะยังไม่มีของมาไหว้ปู่ย่าตายายตรงนี้นะ เดี๋ยวถ้าได้รับโชคในรอบต่อไปลูกหลานจะมาเอาของมาเซ่นไหว้ที่เด้อนะครับวันนี้ขอโชคขอลาภไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านก่อนนะ นะครับขอให้ทุกคนได้รับโชคกับคลิปวิดีโอนี้ด้วยเด้อสาธุปังๆสามตัวตรงเด้อ ก็คือท่านผู้ชมเดี๋ยวผม หาจุดธูปเลขมงคลแล้วกันนะครับ
จะจุดคุณ นี่พี่มีมีนี่อยู่
นะ
ไอ้มีมีถัง
เดี๋ยวเราลองจุดธูปเลขมงคลกันท่านผู้ชมนะ สาธุ
ที่ศาลตายายนี่ใช่
อืม ขอสารนี้ได้ไหม สารแรกเนี่ยเพราะว่าสารแรกให้เราไง ขอสารแรกแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมจะไหว้ศาลนี้นะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยศาลเนี่ย ให้เลขเราไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะจุดไว้ที่นี่เนาะสาธุสาธุ ลูกหลานขอโชคขอลาภเด้อสาธุสาธุ ขอโทษนะครับขอโทษนะ สาธุสาธุ
อ๋อนั่นแหละเหลือหกแปดเก้าที่เห็นนั่นน่ะ
ริมนี้นี่ริมนี้ แปดแปดเก้าห้าอยู่
แต่ข้างบน
นี่
ริมนี้
นี่มีศาลนี้มันมีเลขอยู่นะ
ก็นี่
มันแปดเจ็ดอะ
เออเนี่ยเหมือนแปดเจ็ดจริงๆด้วย เหมือนหก
แปดเจ็ดสามอะ
เหมือนศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด
มันแปดเจ็ดสามด้วยข้างล่างนี่เลขสาม อันนี้เลขแปดเลขเจ็ดเลขสาม
ใช่เนี่ยเนี่ย อันนี้แปดเจ็ดใช่ไหม
อืมแล้วก็นี่เลขสาม
ไม่ใช่เนี่ยอองนี่นี่ศูนย์เนี่ยใกล้ๆกันนะ อันนี้แปด แล้วเนี่ยเจ็ดมันอยู่ในกลุ่มนี้เลย นี่ไงนี่ศูนย์นี่แปดนี่เจ็ด
อ๋อเพียงศูนย์แปดเจ็ด
เอออยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลย
เออเออ
ไม่ ตอนนี้ผมกำลังสงสัยเรื่องหลักกิโลอยู่ท่านผู้ชมผมอยากเอาเลขหลักกิโลนะ มีเลขหลักกิโลหรือเปล่า สามสาม นี่เลขอะไรเนี่ยหลักกิโล
อ๋อใช่พี่มงให้หาเลขหลักกิโลเหรอ
ใช่ แถวนี้มีเลขหลักกิโลไหม
แต่เขาจะไม่ไม่ระบุเลขหรือเปล่าเห็นหลักก็มีนะ
ไหนอ่ะ เนี่ยเห็นเบอร์เห็นเลขหลัก ไม่เห็น
ไม่มีเลข เดี๋ยวเรารอธูปเลขมงคลเนาะจากที่นี่เนาะ ว่าจะเห็นจะได้เลขอะไรนะครับ
นี่เลขเมื่อกี้ไงท่านผู้ชมเออเมื่อกี้เราจะเมื่อกี้เนาะ แปดเก้าห้าอยู่ที่คนแปดเก้าห้าอยู่คนดูฝั่งนี้นะ ไปแบบ
แต่ว่าผมไม่ได้ตัดลง มีเลขสองด้วยมีเลขเก้าด้วยสองเก้าสองหกสามสอง
นี่ผมดู ที่อื่นมันไม่ได้เห็นนะ ก็ถ้าไม่มีเดี๋ยวเอาเลขทูปอย่างเดียวเลยนะ
สามสี่สาม
ธูปมงคลของศาลเก่าอุ้ย
สามสี่แปดนะ
สามสี่แปดนะ
คงสามสี่แปดแหละเอ้ยหรือว่าแปดสี่แปด
สามสี่สามป่ะ
สามสี่สามหรือสามสี่แปด
สามสี่สามนะ
แปดสี่สามแปดสี่แปด นี่ชัดเจน ขึ้นเข้าไปดู
ยังไม่หมดเลย ยังลงไม่หมดเลยไม่ใช่เหรอ
ยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลยให้หมดก่อน แต่ ปลวกอะ นี่คือจอมปลวกเขาเลยนะครับ
นะครับทุกคนขอจบเพียงเท่านี้นะครับเมื่อกี้ก็สั่ง หลังหลังหลังคาก็ได้สองเก้านะครับอย่าลืมตีเป็นอย่าลืมตีเก้า
เป็นเจ็ดเฮ้ยเก้าเป็นนะเก้าเป็นหก
ข้างหน้าเก็บ
ข้างข้างเลขอะไรนี่นี่ดูดูนะ
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
จอมปลวก
แปด
ครับ
แปดเจ็ดศูนย์หรือสองเจ็ดศูนย์
เลขสารเมื่อกี้หลังคาแล้วก็สองหกเอ้ยสองเก้านะครับทุกคน
แปดห้า สอง
แล้วเก้าอย่าลืมตีเป็นหก
เหรอ
อืม
ด้วยนะครับก็
เฮ้ยหกนะ
เลขที่
นี่หก หกแปด
มีอยู่สองเลข
หกแปดสองหรือหกแปดห้าเนี่ย
เลข
อ๋อเหรออันนี้คือจอมปลวกเลยนะไม่ใช่เจ็ดสามเหรอพี่
แปดเจ็ด
ดำดำอ่ะ
ไม่ไม่ดูขาวๆเป็นขาวๆเลย
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ๋อ
เนี่ยเลขแปดตรงนี้เลขแปด
ให้ กดแล้ว
อ่า
แต่ตรงเนี้ยเหมือนเลขเลขหกกับเลขห้าดูตรงนี้เป็นเลขสอง
อ๋อดูเขา
ลาบนะครับ
เดี๋ยวดูก่อนดูใหม่ก่อน
เออ เลขอะไรเลขอะไรด้วย
อ๋อ
แต่เห็นน้ำดำเป็นเจ็ดสาม เจ็ดสามหนึ่งเลย
เออเออเฮ้ยขาวๆเห็นเออเออเออดำดำเห็น
เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสาม
แล้วก็อีกตัวเป็นหนึ่ง ที่จอมปลวก
เจ็ดสามห้าเอส
เออห้าเออเออ
ห้าห้า เจ็ดสามห้าอุ้ยชัดเลยนะ
เจ็ดสามห้า ดูดิ
ชัดเลย
เป็นที่จอมปลวกนะใช่ไหม
เจ็ดสามห้าใช่ชัดเลย
ใช่ใช่เออชัดเลยเจ็ดสามห้า
อ๋อเห็นไหมเรียงกันเลยนะเลขสีดำๆอ่ะเจ็ดสามห้า
ดูสิอันนี้ส่องไปในจอมปลวกนะครับ
เออแต่ว่านี่เห็นเป็นเลขตัวขาวๆเลขแปด
เจ็ด สาม
เหมือนหนึ่ง
เจ็ดสามไอ้เจ็ดสาม
หนึ่ง
เฮ้ยเจ็ดแปดสามพี่
เจ็ดแปดสามเหรอ
เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดสาม
ขอให้ดึงเสื้อขึ้น
ตรง
เจ็ดแปดสาม
ตรงไหนเจ็ดแปดสาม
นี่นี่นี่อันนี้เลข อันนี้เลขเจ็ดใช่ไหมอันนี้เลขแปดอันนี้เลขสามเดี๋ยวชี้ให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อ เจ็ดอ่า อ่า
อันนี้เลขเจ็ดเนี่ยเปล่า
เจ็ดอ่า
อันนี้เลขแปดอันนี้เลขสาม
อ่าฮะแต่พี่มงเขาดูชุดใหญ่
เจ็ดแปดสามเลยชุดใหญ่เลยนานนาน
แปดตัวมาเริ่มเลย
ใช่
เหรอเจ็ดแปดสามเหรอ
เออแปดเฮ้ยแปดห้าเอส
เฮ้ยเจ็ดแปดสามก็ตรงกับหลังคาเลย
เออแปดห้าอีอ๋องตัวเริ่มเลยนะ
ไหนแปดห้าตัวขาว
เนี่ยสีขาวเอสแปดห้าหรือแปดหก นี่มึงเห็นดูนี่นะ
แปด
แปดอันเนี้ยห้าห้าหรือห้าหรือหกไม่รู้
แปดแปดหกแปดแปดหก แปดแปดหก
เฮ้ยดูเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งนั่นนะเดี๋ยวกูถ่ายจากของมึงก่อน
แปดหกหกเหรอ แปดตัวใหญ่ แล้วก็หกตัวน้อย นี่คือเลข
เราได้วันนี้แต่วันนี้ได้เลขอะไรมา
เป็นสามเป็นสี่เป็นแปดนะครับ อุ้ยนี่ขยับได้ ตัวนี้แหละพี่ สามสี่แปดโอเค
ไม่ตรงตรงที่พี่เอสเห็นตรงเลขแปดตรงนั้นอ่ะงวดนั้นมาก็เห็นเหมือนกันเห็นเลขแปดตัวเดียวงวดนั้นนะแต่ว่าไม่ได้ส่องเข้าไปนะครับ
ครับก็แบบ เลขของศาลย่าเนียงย่าน้องเนาะทั้งศาลเก่าศาลใหม่ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมสรุปให้ตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขของ ศาลย่าเนียงย่าน้องเจ็ดเสมียนท่าราบเนาะทั้งศาลเก่าและศาลใหม่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับช่องใหม่คนใหม่นะครับช่องมันดูอองนะครับผมแล้วก็ช่องคนส่องเลขนะครับขอให้ทุกท่านได้รับโชคในงวดที่หนึ่งของเดือนมกราคมนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ